ผมขอกราบเรียนเชิญนะครับ คุณสนั่นอังอุบลกุลนะครับตัวจริงเสียงจริงแล้วนะครับ ประธานกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยขึ้นกล่าว รายงานสรุปผลการจัดงานสัมมนา หอการค้าทั่วประเทศครั้งที่ สี่สิบสอง เพื่อ นำเสนอต่อท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีช่วยว่าการว่าการกระทรวงมหาดไทยขอกราบเรียนเชิญครับ
เรียนท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านอนุทินชาญวีรกุล ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหน่วยงานราชการพี่น้องชาว หอการค้าและ วาย อี ซี ทั่วประเทศและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ ในนามของหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย ต้องขอขอบพระคุณท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ที่ได้กรุณาให้เกียรติกับพวกเรานะครับ ได้ มาเป็นประธาน มอบรางวัลผู้ว่าราชการ สำเภาทองอันนี้เป็นสิ่งที่ เราถือว่าเป็นรางวัลที่ยอดเยี่ยมนะของหอการค้าไทยของเรา และท่านก็ยังได้มารับฟังข้อเสนอทางด้านเศรษฐกิจที่เราทำเป็นสมุดปกขาวของหอการค้าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ งานสัมมนา หอการค้าทั่วประเทศก็เป็นกิจกรรมประจำที่เราจัดขึ้นทุกปี พร้อมกับเครือข่ายของหอการค้าทั่วประเทศและภาคเอกชน ทำกันต่อเนื่องแล้วครับเป็นครั้งที่ สี่สิบสอง ภายใต้แนวความคิด เรื่องการจัดว่าสร้างไทยให้เติบโตสู่อนาคตที่ยั่งยืนก็คือ Connect for Growth Innovating for our Sustainable Future โดยหอการค้านั้นได้รวบรวมเกี่ยวกับประเด็นและข้อเสนอต่างๆนะครับ จากการสัมมนาของเรา จะทำเป็นสมุดปกขาว เรามุ่งหวังเลยครับที่แนวทางที่เรานำเสนอไปเนี่ย ก็คือจะทำให้การทำงานของรัฐบาลกับทางภาคเอกชนนั้น ได้เกิด ให้เศรษฐกิจของประเทศไทยนั้นได้เติบโตอย่างยั่งยืน โดยแนวทางสำคัญของเรามีสองแกนหลักครับ ก็คือ หนึ่ง เรื่องการเชื่อมโยง Connect for Growth เพื่อที่จะเสริมสร้างเครือข่ายธุรกิจของเรานี่ให้มีความเข้มแข็ง และเรื่องที่สองครับ ก็คือนำนวัตกรรมต่างๆมาใช้เพื่อจะพัฒนาให้ตอบโจทย์กับความยั่งยืนในระยะยาวก็คือ Innovating for Sustainability ทั้งนี้หอการค้าไทยของเราได้ตั้งเป้าครับว่าปีนี้เศรษฐกิจก็คงจะสามารถจะเติบโตนะครับ จี ดี พี สองจุดหก ถึง สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และในปีหน้าก็คือ สามเปอร์เซ็นต์ อย่างต่ำครับ และในอนาคตของเราเราก็ยังมีความเชื่อนะครับว่าถ้าเราได้ช่วยกันปรับโครงสร้างเศรษฐกิจขนาดใหญ่เลยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องการแก้หนี้และการกระจายรายได้ไปทั่วถึงทุกจังหวัดให้กับประชาชนชาวไทย โอกาสของเราครับ จี ดี พี จะโตกลับมาอีกครั้งหนึ่งคือได้ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอน ฉะนั้นในโอกาสนี้หอการค้าไทยพร้อมทั้งสมาชิกและเครือข่ายเอกชนทั่วประเทศนะครับ ประกอบด้วยหอการค้าจังหวัด ผู้ประกอบการรุ่นใหม่เราเรียกว่า วาย อี ซี สมาคมการค้า หอการค้าต่างประเทศในประเทศทั้งหมด รวมทั้งมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยของเรา ก็ได้รวมกันกับผู้เชี่ยวชาญทางด้านเศรษฐกิจและสมาชิกผู้ประกอบการอื่นด้วยนะครับ ได้มีการระดมความคิดเห็นและทำในแนวทางข้อเสนอแก่รัฐบาล เพื่อที่จะเสนอการฟื้นฟูเศรษฐกิจในระยะเร่งด่วนนะครับ ที่สามเรื่องหลักๆก็คือ หนึ่ง เกี่ยวกับการสร้างความเชื่อมั่น ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศด้วย ภาคเอกชนของเราเห็นว่ารัฐบาลควรจะมีมาตรการในการลดค่าครองชีพให้กับประชาชน และต้นทุนของผู้ประกอบการ อย่างเช่นเกี่ยวกับเรื่องการควบคุม ราคาพื้นฐานการบริการที่จำเป็น ตรึงราคาพวกน้ำมันหรือไฟฟ้าดีเซลอะไรต่างๆเป็นต้นนะครับ จากการผลักดันให้มีการจัดเราเรียกว่ากรอพลังงานด้วย เรื่องการปรับค่าแรงขั้นต่ำนะครับ ก็ให้ไปตามกลไกคณะกรรมการไตรภาคี กระจายงบประมาณไปยังภูมิภาคอย่างทั่วถึง และจะกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยโครงสร้าง เราเรียกว่าคูณสองที่เมื่อวานผมเรียนทุกท่านไปแล้ว ก็คือจริงๆคนละครึ่ง แต่เราก็ต้องการที่จะ honor รัฐบาลใหม่ บอกว่าเป็นคูณสองกันแล้วกันนะครับ เพื่อจะเพิ่มเพิ่มกำลังการซื้อนะครับในระบบเศรษฐกิจด้วย และต้องขอขอบคุณนะที่รัฐบาลได้รับ ข้อเสนอของเราและเป็นของขวัญให้กับประชาชนในปีในปลายปีนี้ก็คือมาตรการเรียกว่า Easy E-Receipt นะครับ นอกจากนั้น เรายังได้เสนอรัฐบาล เศรษฐานะครับ ตอนที่ท่านเป็นนายกอยู่ ท่าน ได้ คุยต่อหน้าท่านรองนายกอนุทินด้วยนะครับ ที่บอกว่าตอบรับในการที่เราจะยกระดับ สิบ จังหวัดนะครับนำร่องนะครับขึ้นมาเป็น จังหวัดที่มี potential ซึ่งส่วนนี้เนี่ยเราเชื่อเหลือเกินนะครับว่ารัฐบาลภายใต้การนำของ ท่านนายกแพทองธารนะครับก็รับปากว่าจะทำต่อเกี่ยวกับเรื่องนี้นะก็ต้องขอขอบคุณนะท่าน ทางมหาดไทยนะครับที่ ได้ ให้ ทางราชการผู้ว่าราชการจังหวัดสิบจังหวัดนะครับได้ทำงานร่วมกับเราอย่างใกล้ชิดซึ่งเราคิกออฟไปแล้วสามจังหวัดแล้วเชื่อเหลือเกินว่า โครงการนี้จะเป็นประโยชน์อย่างมาก เรื่องที่สองครับเรื่องขีดความสามารถในการแข่งขันของ เอส เอ็ม อี ปัญหาหนี้ที่ประชาชนมีอยู่และก็ เอส เอ็ม อี นั้นกำลังเผชิญ อยู่อย่างชนิดที่ว่ายากที่จะแก้ไข แต่เราเชื่อว่าการแก้ไขนั้นเป็นไปได้ถ้า นโยบายการเงินการคลังนี่ถ้าทำงานควบคู่กันนะครับก็คงจะสามารถที่จะทำได้และอีกประการหนึ่งสิ่งสำคัญก็คือต้องการที่จะกระจายรายได้นะครับเพื่อลดความเหลื่อมล้ำครับ หอการค้าไทยของเราได้เสนอแนวทางหลายประการอย่างเช่นการพักหนี้ การยืดการชำระหนี้ ทั้งบ้าน รถนะครับ และ เอส เอ็ม อี โดยเฉพาะว่า อย่าไปยึดรถกระบะ ที่เป็นเครื่องมือสำคัญทำมาหากินของประชาชน การลดดอกเบี้ยและก็การปลดล็อกการเข้าถึงสินเชื่อนะครับเป็นเรื่องที่จำเป็นในขณะนี้ และนอกจากนั้นแล้วภาคเอกชนของเราก็เห็นว่ารัฐบาลควรจะเร่ง ในความสามารถในการแข่งขันของผู้ประกอบการเพื่อสินค้าไทยนะครับสามารถจะแข่งขัน กับสินค้าที่มาจากต่างประเทศได้ เราต้องการให้รัฐบาล กับเอกชนนะครับว่าดูแลนะ สินค้าที่เข้ามาเนี่ยเป็น free and fair ก็คือให้ความเป็นธรรมนะ โดยไม่ต้องการที่จะเห็นว่าไอ้ตลาดที่ดัมสินค้าถูกๆไร้คุณภาพนี่เข้ามาสู่ประเทศไทยเพราะอันนี้จะทำลายเกี่ยวกับตลาดของเราในระยะยาวครับ นอกจากนั้น เราก็ยังอยากจะเห็นว่ารัฐบาลไทยนั้นจะต้องเลือกนะผู้ที่จะมาลงทุน ในโปรเจกต์ที่มีคุณภาพ จะต้องมีการจ้างงานอย่างแท้จริง แล้วก็ให้มีการใช้ local content ในท้องถิ่นที่ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ สำหรับในประเด็นที่สามครับ คือการวางกลยุทธ์ของประเทศเพื่อการเติบโตในอนาคตอย่างยั่งยืน เราต้องเร่งนะครับในการดึงดูด การลงทุนจากต่างประเทศให้มาก ที่สุดเท่าที่จะมากได้ เท่าที่ทำมาต้องขอชื่นชมจริงๆว่ารัฐบาลโดยเฉพาะ บี โอ ไอ แล้วก็ อี อี ซี นั้น ทำได้ดีมาก แล้วก็มี เอฟ ดี ไอ ก็คือพวก Foreign Direct Investor เนี่ยนะครับ ได้ มาลงทุนที่เมืองไทยอย่างต่อเนื่องณวันนี้ หอการค้าของเรายังได้เสนอ ให้รัฐบาลนั้นได้ ให้จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ให้เป็นอีกจังหวัดหนึ่ง ในพื้นที่ของ อี อี ซี ด้วย ซึ่งเชื่อว่าถ้าทำได้นะ ก็จะทำให้การลงทุน อี อี ซี นั้นได้มี จำนวนมากขึ้น มีพื้นที่ที่จะให้กับคนต่างชาติมาลงทุนด้วย ซึ่ง ทางบอร์ดของ อี อี ซี ก็รับปากไปแล้วนะครับ นอกจากนั้นเรายังต้องการที่จะรักษาโมเมนตัม ทางด้านภาคธุรกิจนะ ที่ยังจะแข่งขันกันได้ดีคือทางด้าน Food Tourism Wellness และโอกาสที่จะเป็นศูนย์กลางด้าน Logistics และ Connectivity และก็ Education Hub ต่อไปในข้างหน้านะครับ ต้องการที่จะเร่งดึงดูดอุตสาหกรรมใหม่ New S Curve ที่เรารู้จัก ด้าน เอ ไอ Digital อี วี Car แล้วก็ Green Energy การเจรจากับเพื่อนบ้าน เพื่อที่จะยกระดับนะจุดผ่านแดนทางการค้านี่ก็มีความสำคัญมาก การบริหารจัดการเรื่องน้ำที่ไม่ให้เกิดน้ำท่วมแล้วก็น้ำแล้งนะครับที่ซ้ำซาก และการปรับปรุง นโยบายด้านแรงงานให้สอดคล้องกับภาวะเศรษฐกิจของประเทศ นอกจากนี้ ยังมี อย่างยั่งยืนที่ หก ประเด็น ที่จะปลุกเศรษฐกิจของประเทศไทยให้มีการเติบโต ประเด็นแรกก็คือเรื่องการค้าการลงทุน ประเด็นที่สองก็คือเรื่องเกษตรและอาหาร ประเด็นที่สามก็คือการท่องเที่ยวและบริการ ประเด็นที่สี่ก็คือการพัฒนาเพื่อความยั่งยืนพวก Green Energy Economy อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ประเด็นที่ห้าก็คือขับเคลื่อนโครงสร้าง พื้นฐานเพื่อยกระดับการแข่งขันของประเทศ แต่ประเด็นที่หกซึ่งเป็นประเด็นสุดท้ายก็คือขับเคลื่อนเศรษฐกิจของภูมิภาคเพื่อสร้างอนาคต ที่มีความ มั่นคงและยั่งยืนครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยจาก การระดมข้อคิดเห็นและเสนอจากทุกจังหวัด และต้องขอบคุณท่านผู้ว่าราชการแต่ละจังหวัดที่ให้การสนับสนุน การ ทำงานของเอกชนมาดีโดยตลอด และท้ายที่สุดนี้ คือแนวทางการสร้างคนรุ่นใหม่ เป็นพลังขับเคลื่อนประเทศครับ ซึ่งได้มาจากข้อเสนอของผู้ประกอบการรุ่นของ วาย อี ซี ทั่วประเทศ รวมถึงการขยายสู่โครงการพัฒนาศักยภาพ ผู้นำคลื่นใหม่นะครับ คลื่นลูกใหม่ของเรา ที่ท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมทั้งท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยนั้น ให้ความสำคัญกับเราในโครงการที่เราเรียกว่า วาย อี พี ซี ก็คือ Young Public และ Private Collaboration ขอให้พวกเราได้ปรบมือเพื่อขอบคุณท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับ ซึ่งขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับ ด้วยจากใจของชาวหอการค้าทั่วประเทศ ที่ท่านรัฐมนตรีนะครับ ได้ มา เป็นเกียรตินะครับที่จะรับ สมุดปกขาวจากการสรุปผลการสัมมนาหอการค้าทั่วประเทศครั้งที่ สี่สิบสอง ซึ่งท่านจะเป็นตัวแทนนะครับของรัฐบาลนะครับในการที่ จะรับสมุดปกขาวและลำดับต่อไปขอเรียนเชิญครับ ท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยณบัดนี้ครับขอขอบพระคุณครับ
ในโอกาสนี้นะครับขอกราบเรียนเชิญท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยคุณอนุทินชาญวีรกูลขึ้นรับมอบสมุดปกขาวสรุปผลการสัมมนาหอการค้าทั่วประเทศครั้งที่สี่สิบสองขอเรียนเชิญครับ